ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ วันจันทร์วันอังคารในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะในเดือนธันวาคมช่วงปักหลังนี้ดวงดาวทำมุมหายนะดาวเกินกว่าครึ่งกระดานเดินเบียดดวงเมืองและดวงโลกจึงมีข่าวสะเทือนใจเหตุร้ายต่างๆนานามากมายจะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่ดีมากนักค่อนข้างติดขัดมีปัญหาค่อนข้างฝืดเคืองส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้จะมีเกณฑ์ได้งานน่าจะยังไม่ได้เงินเดือนตามที่หวังให้อดทนทำไปก่อนส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่าโรคเดิมหรือเกี่ยวกับปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อหรือลำไส้มีปัญหาก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ด้วยดีแต่หากคิดว่าไม่ใช่ให้รีบหยุดและทำให้เกิดความชัดเจนมากที่สุดจะได้ไม่เกิดปัญหาส่วนคนที่ยังโสดอยู่แนะนำให้ออกไปท่องเที่ยวหรือออกนอกบ้านบ้างจะทำให้เจอเรื่องดีๆหรืออาจมีคนเข้ามาก็ได้ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านไปได้รอดไปอยู่แต่ยังติดขัดหรือฝืดเคืองบ้างส่วนในเรื่องของการงานให้ขยันทำงานห้ามดองงานและห้ามใช้อารมณ์ในเรื่องของการทำงานจะทำให้เกิดปัญหามีอะไรไม่เข้าใจให้ปรึกษาหรือถามส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันลงต่ำระบบทางเดินหายใจระบบย่อยระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องท้องอืดท้องเฟ้ออาหารเป็นพิษส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่จะได้รับข่าวดีเปรียบเสมือนโชคคืออาจจะมีเกณฑ์ขยับขยายหรือปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีมากขึ้นมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีมีเกณฑ์ได้อยู่ด้วยกันหรือมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนอะไรที่ชัดเจนขึ้น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้การงานโดดเด่นมากกว่าความรักให้ขยันทำงานไปก่อนแล้วชีวิตจะดีขึ้นเองเมื่อมีงานมีเงินอาจจะมีความรักที่ดีเข้ามาด้วย ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันอังคารช่วง สิบห้า วันหลังของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านไปได้แต่อาจจะต้องวางแผนอนาคตให้ดีกว่านี้หรือรัดคุ้มกว่านี้ในเรื่องของการใช้จ่าย ส่วนในเรื่องของการงานมีเกณฑ์มีปัญหาระวังโดนหักหลังทำอะไรต้องรอบคอบส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับการเดินฝ่าเท้านิ้วเท้าข้อเท้าฝ่ามือนิ้วมือข้อมืออาจจะมีอาการพลิกหรือปวดหรืออักเสบได้มาถึงเรื่องโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่จะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับคนช่วยเหลือและ support ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้หากมีเวลาให้กัน ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่มีปัญหาอะไรน่าห่วงส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีคนเข้ามาให้เน้นใช้ชีวิตแก้ปัญหาของตนเองไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ